สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวคนหลงรักงานถักนะคะ วันนี้คนถักจะพาเพื่อนๆมาทำกิ๊บค่ะ ตกแต่งกิ๊บนะคะ จากกิ๊บธรรมดาตกแต่งเป็นกิ๊บเก๋ยูเรกาแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะคะ ม้วน เข็มแบบนี้เพื่อที่จะถักโซ่ค่ะ ทีนี้เราถักไปเลยนะคะ จำนวนโซ่ที่ถักนะคะ ให้เพื่อนๆถัก ความยาวเท่ากับกิ๊บที่เราจะตกแต่งนะคะ พอเราถักได้แล้วเราก็มาวัดดู โอเค อันนี้ได้แล้ว เพิ่มอีกสัก2โซ่เพื่อความสวยงามนะคะ ทีนี้ เรามาดู เว้นไว้1โซ่นะคะ เอาเข็มทิ่มลงไปเลย แบบนี้เลยค่ะ ขึ้นมา โซ่ต่อไป เนี่ยค่ะ ถัก X ลงไป นะคะ ถักทุกโซ่เลยค่ะ ไม่เว้นเลย นะ ถักไปเรื่อยๆค่ะ ถักไปจนถึง โซ่แรกที่เราถักมานะคะ งานนี้เราจะถักเป็นชิ้นงานวนจ้ะ วน2รอบ2แถว 2รอบก็คือจะได้4แถวนะคะ เราถัก x 4แถว เราก็จะได้1ชิ้นงานนะคะ เนี่ยค่ะ ถัก x ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอมาถึงตรงนี้นะคะ มุมที่เราเริ่มต้นนะคะ ก็ถักลงไปเลย ถึงมุมตรงนี้นะคะ เราจะวนมาฝั่งนี้ เราถัก x ลงไปหลักเดิมอีก1ครั้ง ตรงมุมเราจะถัก x 2ครั้งนะคะ เพื่อจะไม่ให้ชิ้นงานงอ เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ได้ที่เราเป็นจุดเริ่มต้นเราก็เก็บไปเลยจ้ะ แบบนี้เลย ถักเป็นงานวนนะคะ เราจะได้เป็นวนหนึ่งรอบ ถักลงทุกช่องเลยค่ะ เราจะถึงมุมแล้วนะคะ พอถึงมุมแล้วให้เพื่อนๆ อันนี้คือตรงจุดมุมนะคะ เราก็จะถัก X ลงไป 2 ครั้ง นะคะ หนึ่งแถวได้แล้วค่ะ 1 แถว เราจะถักวนรอบอีก 1 แถวนะคะ 1 รอบ เริ่มรอบที่2เลย ก็ให้เพื่อนๆถักวนไปแบบนี้เหมือนแถวที่1เลยค่ะ ถักวนไปแบบนี้เลยนะคะ ถัก X อย่างเดียวเลยค่ะ ชิ้นงานนี้ง่ายมาก นะ เวลาเราจะตกแต่งแล้วก็ ตกแต่งด้วยดอกไม้ หรือหัวใจ ที่เราถัก EP 1 EP 2 ไว้นะคะ เอามาตกแต่งได้ ทำกิฟธรรมดาธรรมดานะคะ ให้เป็นกิฟเก๋ กิฟสวยๆ ใส่เป็นงานแฮนด์เมดค่ะ จะไม่ค่อยเหมือนใคร เราวนมาถึงนี่แล้วนะคะ รอบที่2เราจะเสร็จแล้วนะคะ นี่คือเป็นการเสร็จแล้ว วนได้2รอบแล้วนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ถักแป๊บเดียวชิ้นงานนี้ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ เทคนิคการเก็บได้นะคะ เก็บได้ให้เป็นเหมือนชิ้นงานเดียวกัน เนี่ยค่ะ เก็บซ่อนได้ลงไป ซ่อนไปสัก 2-3 จุดนะคะ ป้องกันไม่ให้ด้ายหลุดค่ะ เสร็จแล้วกิ๊บเราถักเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีประกอบกันเลยจ้ะ อุปกรณ์การประกอบของเราก็จะมี นี่เลย ใช้ปืนกาวนะคะ ใส่ตรงนี้ก่อน แล้วก็แปะชิ้นงานลงไป เพื่อนๆสังเกตนะคะ อันนี้ด้านหลัง แปะลงไปค่ะ อันนี้ด้านที่เราถักสวยๆเอาไว้โชว์นะคะ แปะลงไปเลยค่ะ เอาปืนกาววิ่งให้ครบเลยนะคะ ครบชิ้นงานเราเลย นี่เลยค่ะ มาดูฝั่งนี้มั่ง นี่ค่ะ แปะลงไปเลย แปะลงไปแล้วค่ะ ปิดกิ๊บสีดำเรียบร้อย คลิปนี้คนถักจะตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ที่เราเตรียมไว้ ดอกไม้เศษๆที่เศษได้ที่เหลือจากที่เรา ถักนั่นนู่นนี่อะค่ะ เราก็จะ นำเศษเล็กๆนี่แหละค่ะ เอามาถัก เป็นดอกไม้เอาไว้ตกแต่งชิ้นงานแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ กิ๊บของเรากิ๊บเก๋มาก น่ารักสวยงาม ใครสนใจนะคะ ใครสนใจ เรารับทำนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ